วีโอหนึ่งถึงหก สามสองหนึ่งสตี
ออกมา
จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ของเรานะคะก็คือแบบว่าการเล็งเห็นถึงปัญหาเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กค่ะในช่วงวัยชั้นประถมศึกษาตอนต้น ยิ่งผ่านโควิดมาค่ะ เด็กก็ไม่ค่อยได้ออกไปทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ค่ะ ก็เลยมีพัฒนาการที่ช้าลง ซึ่งทำให้มีปัญหาหลาย ๆ อย่าง เช่นแบบว่าการนั่งเรียนการทรงตัวไม่ได้ การเขียนได้ไม่ดีค่ะ แล้วก็ทำให้น้องๆเรียนไม่รู้เรื่อง เราก็เลยยกปัญหาตรงนี้มาทำค่ะ โอ้ไอเดียแรกนี่แบบมัน มันเป็นไอเดียที่ค่อนข้างซ้ำอ่ะมันคือภาษามือในไทยอะค่ะแบบว่าเราอยากทำภาษามือเนาะแต่แบบว่ารุ่นพี่เขาก็ทำกันไปเยอะแล้วแต่แบบมันมันมีความตันด้วยของหัวข้อนี้เราก็เลยหยิบอันอื่นมาพัฒนาดีกว่าใช่ค่ะ อ๋อถ้าอยากมีเวลาเพิ่มก็อยากแบบว่าทำ artwork ใหม่ อยากให้มันมีความแบบสนุกสนานมากกว่านี้นิดนึงอะแล้วแบบว่าวิธีการเล่นน่ะอยากให้มันมีของเล่นเพิ่มขึ้นหรืออยากให้มันมีเกมเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ โอ้วิธีฮีลใจของของหนูก็คือแบบง่ายๆเลยก็คือเราต้องหยุดทำทุกอย่างหนึ่งไปพักผ่อนก่อนหยุดอยู่หยุดอยู่กับตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ ที่ง่ายๆเลยคือถ้าเราอยากร้องเราร้องออกมาเราไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งทุกคนไม่ได้เป็นคนที่เข้มแข็งตลอดเวลาถ้าเราเหนื่อยถ้าเราท้อเราก็ร้องออกมาเลยถ้าการร้องนั้นน่ะเป็นการทำให้เราแบบว่าเหมือนเราได้ผ่อนคลายอ่ะมันก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายที่ดีค่ะแล้วที่สำคัญเลยคือการหาเพื่อนคุยการทำโปรเจกต์อะเราไม่ควรอยู่คนเดียวเราควรมีเพื่อนที่เป็นที่ปรึกษาด้วยแบบว่าให้เพื่อนช่วยชี้แนะถ้าเราไปปรึกษาอะไรเช่นแบบว่าที่เราออกแบบมามันโอเคหรือเปล่าถ้าเพื่อนบอกว่าโอเคก็เหมือนแบบว่าเราก็สบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วว่าเอ้ยเราโอเคนะเราทำได้ก็คือนั่นแหละวิธีง่ายๆเลยคือเราลองหาใคร ช่วยช่วยฮีลใจไม่ก็หาอะไรทำอยู่กับตัวเองค่ะ สามคำให้กับโปรเจกต์เหรอ เก่งที่สุดค่ะ <laughs> ใช่เพราะอยากให้กำลังใจตัวเอง โอ้ฝากข้อความถึงน้องๆก็สิ่งที่อยากพูดเลยคือให้กำลังใจน้องๆแล้วกันค่ะว่าตอนที่เราระหว่างเราทำโปรเจกต์อะเรามีความเครียดมีความกดดันเป็นเรื่องปกติแต่เราต้องคิดไว้ด้วยว่าเราไม่ได้เก่งทุกอย่างทุกคนมีความเก่งเป็นของตัวเองใช่ค่ะก็เลยอยากให้กำลังใจน้องๆว่า พี่ผ่านมาได้น้องก็ผ่านมาได้ค่ะ
ครับ
เย้เก่งไหม